สวัสดีครับ พบกับ FIFA Online 3 อัปเดตล่าสุดนะครับ อันนี้ขอแนะนำเรื่องโหมดนะครับ โหมดใหม่เขาเรียกว่าโหมด Cup นะครับ โหมดนี้จะแข่งกับคอมพิวเตอร์นะครับ แข่งกับคอมนะก็มีทั้ง European Cup ครับ มี World Cup แล้วก็ Match of the Month นั่นเองนะครับ 3 แบบ 3 สไตล์นะครับ ค่าตอบแทนจะลดแตกต่างกันออกไป ดีสุดก็คือ European นั่นเองนะฮะ ทีนี้เราจะ ไปดูเริ่มกันที่ European ก่อนแล้วกันนะครับ European เนี่ย ถ้าเลือกเข้าไปความยากจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ระดับอย่างที่เราเคยทำไว้นะฮะ ก็คือ Amateur นะฮะ มี Semi Pro Pro World Class หรือ Legendary มีผลนะครับกับการเลือกความยากระดับนี้นะฮะ เพราะว่าการเลือก Legend นี่คือยากมากจริงๆ ไม่เหมือนกับบอลลีกที่เราเล่นนะฮะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าไม่เหมือนกับบอลลีกความยากของคอมพิวเตอร์จะเคี่ยวกับเรามากขึ้นนะครับ ส่วนการเลือกทีมครับ อันนี้สงสัยว่าทำไมต้องมาเลือกนะครับ เพราะว่า มันเป็น European ไงครับสำหรับทีมที่เล่น คนที่เล่นอเมริกาใต้ คนที่เล่นเอเชียอะไรก็แล้วแต่จะมาเล่นโหมดนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเลือกทีมที่อยู่ในยุโรปเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ สโมสรต่างๆนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวเราทั้งหมดยังคงเดิมนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ อันนี้ก็เลือก ทีมที่ใช่นะครับ นี่ฮะผมเลือกไบเยิร์นมิวนิกครับ ครับ ก็อย่าง รอบนี้นะครับจะเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดก็คือปีนี้นั่นเองที่เพิ่งแข่งกันอยู่นี่แหละนะฮะผมเลือกบาเยิร์นนะครับก็ไปประกบคู่เจออาร์เซนอลจริงๆเลยนะครับส่วน ทีมอื่นนั้นก็อย่างนี้ฮะเซนิตครับเจอดอร์ทมุนด์ครับชาลเก้เรอัลมาดริดอะไรอย่างเงี้ยครับมิลานอะไรประมาณนี้ครับคือเขาใช้ของจริงอะฮะทั้งหมดก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ นี่ครับพอแข่งไปก็นี่ครับประกบคู่กันเรียบร้อยนะครับถ้าชนะเข้าไปเรื่อยๆแข่งแบบเย้าเยือนนะฮะก็เหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับใช้กฎ away goal นะฮะก็ค่าตอบแทนก็1แพงอยู่นะครับทีนี้เราไปดู World Cup ครับอีกโหมดครับโหมดหนึ่งนะครับ World Cup นี่ให้อิสระเสรีทางด้าน สโมสรนะครับแต่ว่าก็หมายความว่า จะเป็นทีมของเรา ที่เราเล่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนั่นแหละนะฮะก็เพราะว่ามันเป็น World ไงครับมีทั้งเอเชียทั้งอเมริกาใต้ทั้งยุโรปสามารถเล่นได้นะครับเพราะนั้นก็อันนี้เขาจะเน้นที่ทีมของเราเป็นหลักนะครับ World Cup Championship เนี่ย จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ทีมนะครับน่าจะมาจาก 6 ทวีปหรือ 6 โซนนั่นเองนะครับก็เลือกมาโซนละทีมหรือ 2 ทีมอะไรนี่แหละนะครับอย่างที่เขาชิงสโมสรโลกกันนั่นแหละครับมีซูวอนนะฮะมีอะไรพวกนี้นะครับก็ 6 ทีมก็ค่อยเจอกันนะครับ แข่งแบบ ไม่แน่ใจว่าแมตช์เดียวหรือ2แมตช์นะครับ ครับ นี่ฮะก็เป็น World นะครับ ส่วนไปครับเป็น Match of the Month นะครับ อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขของโหมดนี้คืออะไรนะครับ แต่ว่าเขามีทีมให้เลือกเนี่ยเป็นเฉพาะยุโรปนะครับ แล้วก็แต่ละลีกเนี่ย จะมีให้เลือกทีมหรือ 2 ทีมเท่านั้นเองนะฮะ ต้องเลือกใหม่นะครับ ใช้ทีมเดิมของเราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เลือกไปก็ไขว้กันปกติเหมือนกับโหมดทั่วไปนะครับ ตัวเรายังคงเดิมนะครับ ขอ ย้ำนิดนึงนะครับว่าการแข่งระบบคัพเนี่ย มันสามารถเล่นได้แค่วันหนึ่ง3ครั้งหรือ 2 ครั้งตามโหมดกำหนดเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ทั้งวัน เพราะไม่งั้นจะปั๊มตังกันบานนะฮะ ครับก็นี่คือโหมดใหม่ที่น่าสนใจนะครับโหมดครับใครสนใจว่างอยากเล่นกับคอมก็ลองได้ครับ